คณะหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ครับ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงทุกท่านครับ วันนี้ซานเล้าบันเทิงศิลป์มีโอกาสมาทำการแสดงนะครับ อยู่ที่วัดอุทัยกุดโดน บ้านกุดโดนครับ ตำบลกุดโดน อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ถือว่าเป็นคิวงานที่ 2 นะครับ ที่ทางคณะหมอลำซานเล้าเฮาได้มีโอกาสนะครับ มาทำการแสดงให้กับพี่น้องชาวห้วยเม็กได้เบิ่งได้ชมกันในฤดูกาลปีนี้ เพียงระยะเวลาห่างกันแค่ไม่กี่วันนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนที่ผ่านมาครับ ทำการแสดงอยู่ที่อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เดินทาง 30 กิโลครับพี่น้องนะครับ เดินทาง 30 กว่ากิโลนะครับ มาหาพี่น้องทางห้วยเม็กกาฬสินธุ์เด้อมื้อนี้นะครับ สถานที่วันนี้โอ้โหนะครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับ สถานที่กว้างขวางนะครับ ลานปูนอย่างดีนะครับ สำหรับผู้ชมหน้าเวที เป็นงานบุญกฐินสามัคคีเนาะ ของพี่น้องชาวบ้านกุดโดนของเฮานะครับ มาให้กำลังใจ มาสืบสานอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมหมอลำ กับทีมงานหมอลำซานเล้าเด้อนะครับ มื้อแลงนี้พ้อกันแน่นอน อยู่วัดอุทัยเด้อพี่น้องเด้อ วัดอุทัยกุดโดนนะครับ วัดอุทัยกุดโดนของเฮา ฉากเวทีแสงสีเสียง แสงสีเสียงยังบ่ทันแล้ว แต่ว่าฉากเวทีเสร็จแล้วนะครับ ไฟจอเราเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าทีมงานเดินทางไม่ไกลมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับ ของทีมงาน เมื่อเดินทางไม่ไกลทุกอย่างเซตระบบเร็ว เสร็จเร็วก็ได้พักผ่อนเร็วนะครับ อันนี้ก็คือว่าในระยะทางที่ไม่ไกลนะครับ หลังจากวันนี้นะครับ เราก็จะเดินทางไปหาพี่น้องทางเกษตรวิสัยร้อยเอ็ดเด้อนะครับ สำหรับวันที่ 31 ตุลาคมเจอกันอยู่ที่บ้านหนองแวง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มีไลฟ์สดนะครับ วันพรุ่งนี้มีไลฟ์สด ไลฟ์กลุ่มปิดนะครับ ท่านที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มหรือท่านที่รอรับชมหน้าจอออนไลน์ พรุ่งนี้เจอกันทางหน้าจอนะครับ หลังเวทีตรวจความเรียบร้อยก่อนพี่น้องนะครับ มื้อนี้หลังเวทีเป็นจังใดแน่นะครับ สำหรับหลังเวทีของเราวันนี้ โอ้ กระแตไปทำอะไร
กางเต็นท์ค่ะ
ได้จักหลังมื้อนี้ มื้อนี้ได้จักหลัง
อะไรคะ
มื้อนี้ได้จักหลัง
วันนี้ได้สามหลังค่ะ
สามหลัง
ใช่ค่ะ แต่ว่า
เสร็จไปแล้วกี่หลัง
ทำหมดแล้วค่ะ เหลือแค่นิดหน่อยค่ะ
เหลือตก เหลือหยัง
เหลือยกพวกกล่องรองเท้าไปนิดหน่อยค่ะ
อ๋อ มีกล่องพวกลังต่างๆ ใช่ไหม ใช่ค่ะ ไปทำหน้าที่ตัวเอง
<laughs>
โอ้ พระธาตุเพิ่นนะครับ พระธาตุเพิ่นบ้านกุดโดนของเฮา เอ๊ะ เมื่อคืนที่ผ่านมาขอบคุณกำลังใจพี่น้องทางอำเภอยางตลาดนะครับ มีฝนโปรยปรายมาตลอดทั้งคืนเลย แต่ว่าพี่น้องก็อยู่ให้กำลังใจคือเก่าตลอด